โรมิโอและจูเลียตบทที่สอง ลำดับความฝันหนึ่ง แฮชาเมวอนจูเนียร์ไฮสคูล ตอนที่หนึ่ง ศูนย์สอง เฟบ สองพันยี่สิบเอ็ด ชั้นเรียนวรรณคดีอังกฤษซ้ำกับพีอีในแง่ของบาร์บี้ดอลออเตอร์เนื่องจากการพูดพล่อยไม่หยุดของเรานายดันจึงกำหนดให้เรานั่งตามตัวอักษร ที่นั่งที่ได้รับมอบหมายของฉันอยู่หลังตุ๊กตาบาร์บี้ ครูกำลังดำเนินการส่งคืนบทความของเรา เขากล่าวว่า บทความเหล่านี้เป็นบทความของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณขาดความชื่นชมและขาดความเข้าใจในงานวรรณกรรมที่มีชื่อเสียง เมื่อหยุดอยู่ที่โต๊ะทำงานของตุ๊กตาบาร์บี้คุณดันส่งเรียงความที่เธอส่งมาให้เธอเธอได้รับข้อดี เขาให้ฉันกับฉันและฉันได้รับลบซึ่งหมายความว่าฉันยังอยู่ข้างหลังเธออีกครั้ง ที่หน้าห้องครูของเราพูดว่า เรามีห้า pluses และเจ็ด minuses ฉันขอหนึ่งในห้าบวกเรียงความเพื่อแบ่งปันความคิดของเขากับชั้นเรียนได้ไหม มือของตุ๊กตาบาร์บี้ไม่สามารถขึ้นเร็วพอ ผู้หญิงคนนั้นชอบความสนใจและการดูแลเป็นพิเศษ นายดันเผชิญหน้ากับชั้นเรียน เขายืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานพร้อมกับกอดอก บาร์บี้ดอลออสเตอร์ เขากล่าวพร้อมรับเธอเป็นอาสาสมัคร ขั้นแรกบอกผู้เรียนเกี่ยวกับคำถามที่คุณเลือกและเหตุผลที่คุณเลือกจากนั้นอ่านเรียงความของคุณตามด้วยการอภิปรายในชั้นเรียน เธอรีบวิ่งไปด้านหน้าและยืนอยู่หน้าชั้นเรียน เธอยังชอบที่จะได้เห็นนายดันไปยืนพิงหน้าต่างเขาไม่ต้องการดึงดูดความสนใจจากนักเรียนคนหนึ่งของเขา ดังและด้วยความเร็วปานกลาง เขาสั่งคำถามเรียงความสองข้อมีดังนี้ หนึ่ง ชะตากรรมการฆ่าตัวตายของโรมิโอและจูเลียตหรือโชคชะตาที่สร้างขึ้นเองหรือไม่ สอง อะไรทำให้โรมิโอและจูเลียตไม่สามารถแต่งงานกันได้ บาร์บี้ดอลเริ่มต้นขึ้น ชั้นเรียนขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณ เธอทำตัวเป็นเด็ก การแสดงออกอย่างมีความสุขของเธอดูไม่ลงรอยกันอย่างเห็นได้ชัด เด็กผู้หญิงเกรดเจ็ดส่วนใหญ่รู้ดีว่าตุ๊กตาบาร์บี้มีแนวโน้มที่จะแสดงสุนัขและม้าเพื่อดึงดูดความสนใจ จำไว้นะฉันรักฉันเพราะฉันสวยมันเป็นโชคชะตาของฉันที่ฉันสวยและมันคือโชคชะตาของฉันที่ทุกคนรักฉัน เมื่อไหร่ก็ตามที่บาร์บี้ดอลอ้าปากอยากจะอ้วกฉันเชื่อว่าไม่มีเด็กผู้หญิงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดคนอื่นๆในสหรัฐอเมริกาที่เอาแต่ใจตัวเองเห็นแก่ตัวหรือหลงตัวเองมากไปกว่าเธอ คุณดันขอให้เธอหยุดมันด้วยการล้อเล่นและเริ่มต้น ตุ๊กตาบาร์บี้สวมกางเกงยีนดีไซเนอร์รองเท้าบูทสีเทาและเสื้อยืดสีขาวพร้อมแจ็คเก็ตหนังสีชมพู ทรงผมของเธอทำอย่างสวยงามทอที่ด้านบนแล้วตรงไปทางด้านหลังตรงกลางคอของเธอ ฉันตุ๊กตาบาร์บี้ดอลดี้ออสเตอร์เลือกคำถามเรียงความข้อหนึ่งฉันเชื่อโดยสุจริตว่าการตายได้ถูกโยนไปแล้วเกี่ยวกับชีวิตของตัวละครและชีวิตของพวกเขาได้รับการแก้ไขและกำหนดไว้ล่วงหน้าตามจำนวนของพวกเขา เธอหยุดชั่วครู่เธอมองเราเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็ครูของเรา ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดไม่มีใครใส่ใจเพียงพอที่จะสนับสนุนหรือโต้แย้งข้อเรียกร้องของเธอ ไม่มีใครสนใจความคิดเห็นของเธอและไม่มีใครพยายามพูดในนามของวิลเลียมเชกสเปียร์ บาร์บี้ดอลเตรียมพร้อมตัวเองจากนั้นก็เริ่มอ่าน โรมิโอและจูเลียตของวิลเลียมเชกสเปียร์เป็นเรื่องราวของความรักที่เกี่ยวพันกับความเป็นปรปักษ์ซึ่งจบลงด้วยการฆ่าตัวตายอย่างไร้สติซึ่งเกิดจากความไร้ความสามารถในระดับสูงสุดผู้ส่งสารพลาดการส่งของเขานักวิทยาศาสตร์บ้าขายไม่ดี ยาสำหรับวัยรุ่นและมีเลือดที่ไม่ดีระหว่างสองครอบครัวที่ร่ำรวยองค์ประกอบสำคัญทั้งสามนี้จะพิสูจน์ได้ว่าการผจญภัยในชีวิตของบุคคลหรือการผจญภัยในทางที่ผิดเป็นสิ่งที่กำหนดไว้ล่วงหน้าและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันเป็นความเกียจคร้านธรรมดาหรือเป็นโชคชะตาที่เฟลอเรนซ์ไม่ได้ส่งข้อความถึงโรมิโอด้วยตัวเองถ้าเขามีเรื่องราวก็จะแตกต่างออกไปเนื่องจากเขาคิดเรื่องหลอกลวงขึ้นมาทั้งสองชีวิตในวัยเยาว์อาจได้รับการไว้ชีวิตพระอื่นใดนอกจากเฟรจอนที่ไร้ความสามารถจะทำมรดกได้หรือไม่หวังว่าจะมีพระอื่นๆอยู่รอบๆนอกเหนือจากลอเรนซ์และจอห์นซึ่งฉันไม่สงสัยเลยว่ามีพระที่ไหนบ้างที่ฟอริอาลอเรนซ์เลือกพระอื่นนอกจากฟอริอาจอนแล้วก็เป็นไปได้มากกว่าจะมีการส่งข้อความและทั้งสองชีวิตรอดฉันเชื่อโดยสุจริตว่าโชคชะตาชี้นำการกระทำของพระทั้งสองพวกเขาไม่สามารถพูดได้ในหลายๆจุดแยกแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะโชคชะตากำหนดทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาหากโรมิโอเกิดในประเทศอื่นหรือในครอบครัวชาวนาที่ยากจนฉันก็จะยอมรับว่าชะตากรรมไม่มีบทบาทในการฆ่าตัวตายของโรมิโอและจูเลียตอีกทั้งโชคชะตาก็ชี้นำการเกิดของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จูเลียตเป็นสาวสวยวัยรุ่นและโรมิโอเป็นหนุ่มหล่อวัยรุ่นสมการได้ผลหญิงสาวสวยและชายหนุ่มหล่อเหลาสร้างลูกหลานที่สวยงามเห็นได้ชัดว่าโชคชะตาชักนำให้ครอบครัวที่ร่ำรวยทั้งสองนี้และลูกสองคนของพวกเขาจบลงอย่างน่าเศร้ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่อุตสาหกรรมเภสัชกรรมและการขาดการกำกับดูแลของ เอฟ ดี เอ เด็กประถมทุกคนสามารถเดินเข้าร้านขายยาและซื้อยาอะไรก็ได้ที่มีโปรโตคอลในแง่ของการยืนยันตัวตนโรมิโอจะไม่มีสามารถซื้อยาพิษได้โชคชะตากำหนดแนวทางที่อนุญาตให้ได้มาซึ่งยาและยาในช่วงยุคนั้นการขาดการกำกับดูแลความคดโกงของบริษัทยาและการขาดความรับผิดชอบจากผู้ที่ขายยานั้นล้วนถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าและได้รับการแก้ไขโดยลูกเต๋าที่ทอยไปแล้วจำนวนมากของพวกเขาถูกกำหนดมันเป็นโชคชะตาความบาดหมางนองเลือดและดราม่าไม่รู้จบระหว่างสองครอบครัวที่ร่ำรวยก็ถูกกำหนดไว้ด้วยโชคชะตาและมันก็เกิดขึ้นที่ลูกๆของพวกเขารักกันมันคงไม่ใช่โชคชะตาหากโรมิโอรักหญิงสาวชาวนาแบบสุ่มและเช่นเดียวกับจูเลียตไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่โรมิโอและจูเลียตทั้งคู่ร่ำรวยหากครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งยากจนสมการนั้นจะไม่ได้ผลมันจะเป็นเรื่องบังเอิญความบังเอิญความไม่ชอบมาพากลอุบัติเหตุเพื่อให้สมการทำงานจำเป็นต้องมีตัวเลขที่ตั้งไว้ล่วงหน้าในทำนองเดียวกันโชคชะตากำหนดชีวิตของโรมิโอและจูเลียตตั้งแต่ซีรีส์ การผจญภัยหรือการผจญภัยทำให้สมการสมดุลซึ่งมีเพียงโชคชะตาเท่านั้นที่สามารถทำได้ สุดท้ายนี้ตัวเลขสุ่มไม่สามารถใช้งานได้ในทางคณิตศาสตร์ หนึ่งบวกหนึ่ง equal สอง แต่หนึ่งบวกจำนวนสุ่มเช่น เจ็ด ไม่เท่ากับ สอง การผจญภัยหรือการผจญภัยในชีวิตของเราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า พวกเขาเป็นเวรกรรม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับทั้งสามนี้พัฒนาขึ้นอย่างมีระบบและนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าสำหรับคู่รักหนุ่มสาวทั้งสองความบาดหมางเริ่มต้นได้ดีก่อนที่โรมิโอและจูเลียตจะเกิดไม่ใช่หลังจากนั้นทั้งคู่อายุไม่ห่างกันเกินไปและทั้งคู่ต่างเป็นเพศตรงข้ามกันทั้งหมด เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มพวกมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญและไม่ใช่แค่ความน่าจะเป็นเท่านั้นโชคชะตากำหนดชีวิตของพวกเขาไว้มากมายโชคชะตาได้กำหนดให้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยลงเอยด้วยการฆ่าตัวตายของโรมิโอและจูเลียตเรียงความของฉันจบลงด้วยสิ่งนี้ฉันสวยเพราะโชคชะตากำหนดให้เป็นเช่นนั้นและฉันเป็นผู้สมัครที่ดีที่สุดในการเล่นจูเลียตตุ๊กตาบาร์บี้เสร็จแล้วนายดันจ้องมองเธออย่างว่างเปล่าแน่นอนฉันคิดว่าเขาต้องมีคำถามหรือข้อเสนอแนะเนื่องจากเขาเป็นคนที่ให้คะแนนเธอชั้นเรียนเงียบไปเองไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับตุ๊กตาบาร์บี้มากพอที่จะพิสูจน์หรือหักล้างความคิดโง่ๆของเธอได้ครูของเราพูดทำลายความเงียบว่าชั้นเรียนความคิดเห็นหรือคำถามอัญประกาศคู่จุดไม่มีอะไรริมฝีปากทั้งหมดถูกปิดผนึกมือทั้งหมดปิดลงและทุกคนมุ่งความสนใจไปที่อะไรก็ได้นอกจากตุ๊กตาบาร์บี้และโรมิโอและจูเลียตบทที่สอง ลำดับความฝันหนึ่งแฮชาเมวันจูเนียร์ไฮสคูลตอนที่หนึ่ง ศูนย์สอง เฟบ สองพันยี่สิบเอ็ดชั้นเรียนวรรณคดีอังกฤษซ้ำกับพีอีในแง่ของบาร์บี้ดอลออเตอร์เนื่องจากการพูดพล่อยไม่หยุดของเรานายดันจึงกำหนดให้เรานั่งตามตัวอักษรที่นั่งที่ได้รับมอบหมายของฉันอยู่หลังตุ๊กตาบาร์บี้ครูกำลังดำเนินการส่งคืนบทความของเราเขากล่าวว่าบทความเหล่านี้เป็นบทความของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณขาดความชื่นชมและขาดความเข้าใจในงานวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงเมื่อหยุดอยู่ที่โต๊ะทำงานของตุ๊กตาบาร์บี้คุณดันส่งเรียงความที่เธอส่งมาให้เธอเธอได้รับข้อดีเขาให้ฉันกับฉันและฉันได้รับลบซึ่งหมายความว่าฉันยังอยู่ข้างหลังเธออีกครั้งที่หน้าห้องครูของเราพูดว่าเรามีห้า pluses และเจ็ด minuses ฉันขอหนึ่งในห้าบวกเรียงความเพื่อแบ่งปันความคิดของเขากับชั้นเรียนได้ไหมมือของตุ๊กตาบาร์บี้ไม่สามารถขึ้นเร็วพอผู้หญิงคนนั้นชอบความสนใจและการดูแลเป็นพิเศษนายดันเผชิญหน้ากับชั้นเรียนเขายืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานพร้อมกับกอดอกบาร์บี้ดอนออสเตอร์เขากล่าวพร้อมรับเธอเป็นอาสาสมัครขั้นแรกบอกผู้เรียนเกี่ยวกับคำถามที่คุณเลือกและเหตุผลที่คุณเลือกจากนั้นอ่านเรียงความของคุณตามด้วยการอภิปรายในชั้นเรียนเธอรีบวิ่งไปด้านหน้าและยืนอยู่หน้าชั้นเรียนเธอยังชอบที่จะได้เห็นนายดันไปยืนพิงหน้าต่างเขาไม่ต้องการดึงดูดความสนใจจากนักเรียนคนหนึ่งของเขา ดังและด้วยความเร็วปานกลาง เขาสั่งคำถามเรียงความสองข้อมีดังนี้ หนึ่ง ชะตากรรมการฆ่าตัวตายของโรมิโอและจูเลียตหรือโชคชะตาที่สร้าง